สวัสดีค่ะสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you ทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะขอบคุณสามล้านดวงใจสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจขอบคุณผู้มาเบิ่งย้อนหลังให้นำเด้อพี่น้องขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะขอบคุณแปดล้านดวงใจเด้อพี่น้องโอ้ยได้แปดล้านดวงใจแล้ว Hello everyone for watching thank you so much Welcome the my house Duangduean thank you ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะแปดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องแปดล้านดวงใจเป็นกำลังแรงใจให้เรามีอะไรข้างในแสบตาลมพัดแล้วก็แสบตาพี่น้องว้าวสิบล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you โอ้ยได้สิบล้านดวงใจแล้วพี่น้องสิบล้านดวงใจแล้วสิบล้านสิบล้านสิบล้าน ว้าว สิบสอง ล้านดวงใจแล้ว ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้อง Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house โรงเรียน thank you love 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 โอ้ยขอบคุณพี่ยูเปิดการมองเห็นนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆมาจากประเทศหยังเนาะนี่เนาะจากกาลากีโอ้จากกาลากีสวัสดีค่ะ สิบสอง ล้านดวงใจ สิบแปด ล้านดวงใจแล้ว โอ้ย ดีใจ ดีใจ Thank you you so much welcome the my house โรงเรียน thank you แปดล้านดวงใจแล้วพี่น้อง Thank you you so much ว้าว สิบล้านดวงใจ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้อง สิบล้านดวงใจ อ้าว เจ้าเสือยังไม่นอนเลยเสือ ฮะ เมื่อไหร่จะนอนน่ะ เอ๊ะ วันนี้ทำไมนอนยากจังเจ้าเสือนี่นะสวัสดีค่ะ สิบล้านดวงใจ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องนี่เจ้าเสือบ่ค่อยหลับค่อยนอนเลย เสือน้อยไม่ยอมนอนยอมหลับเลยสวัสดีค่ะ สิบสอง ล้านดวงใจ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ สิบสอง ล้านดวงใจ Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house โรงเรียน love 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 พี่น้องขอบคุณที่ให้เกียรติรับชม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ ขอบคุณ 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 ว้าว สิบสาม ล้านดวงใจแล้วพี่น้องเอ้ย สิบสาม ล้านดวงใจแล้ว ขอบคุณหลายๆ